สารส้ม สารเคมีสารพัดประโยชน์ ถ้าพูดถึงสารเคมีสารพัดประโยชน์ หนึ่งในนั้นที่หลายคนคุ้นเคยก็คงหนีไม่พ้นสารส้ม สารเคมีที่มีบทบาทในชีวิตประจำวัน และอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างไม่น่าเชื่อ สารส้มมี สี่ ประเภทหลักด้วยกันได้แก่ หนึ่ง สารส้มใสผง ลักษณะเป็นผงละเอียด ใช้ง่าย เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการการละลายอย่างรวดเร็ว สอง สารส้มใสก้อน มีลักษณะเป็นก้อนใส นิยมใช้ในระบบบำบัดน้ำ สาม สารส้มขุ่นผง มีลักษณะเป็นผง แต่มีสีขาวขุ่น เหมาะกับงานที่ไม่ต้องการความโปร่งใส สี่ สารส้มขุ่นก้อน ลักษณะเป็นก้อน สีขาวขุ่น ใช้ในงานที่ต้องการสารคงรูป แต่ละประเภทมีคุณสมบัติเด่นที่เหมาะกับงานที่แตกต่างกันออกไป เช่น การบำบัดน้ำ การฟอกย้อมผ้า หรือแม้กระทั่งการทำขนม ประโยชน์ของสารส้มในอุตสาหกรรมต่างๆ ในอุตสาหกรรมบำบัดน้ำ สารส้มถือเป็นหัวใจสำคัญ เพราะช่วยให้สิ่งสกปรกในน้ำตกตะกอน และทำให้น้ำใสสะอาดขึ้น ในอุตสาหกรรมสิ่งทอ สารส้มถูกใช้ในกระบวนการฟอกย้อมผ้า ช่วยให้สีติดทนนานและสดใส ในอุตสาหกรรมอาหาร สารส้มยังถูกนำมาใช้ เช่น การทำขนมไทย ให้เนื้อสัมผัสกรอบเด้งน่ารับประทาน ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและสบู่ สารส้มช่วยในการควบคุมความมัน ลดกลิ่น และฆ่าเชื้อแบคทีเรีย สารส้มแม้จะดูธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ที่หลากหลาย ใครจะคิดว่าสารเคมีเล็กๆนี้จะมีความสำคัญต่อชีวิตเราในหลายแง่มุมเช่นนี้ หากคุณกำลังมองหาสารเคมีคุณภาพเยี่ยม ติดต่อ World Chemical ได้ที่ช่องทางต่างๆ ด้านล่างนี้เลยนะคะ